สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ได้เวลาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าค่ะพ่อพี่น้อง มีเวลาเนาะวันหยุดก็หาเห็ดค่ะพ่อพี่น้อง ตามฤดูกาล โอ้ยอะไรเนี่ยเห็ดอีหยังคะอันนี้ ยังบ่รู้ชื่ออยู่
Roll rim. That's him.
Yeah.
Want to pick or not?
What is that? Edible or not this one?
I'm not sure. Roll rim. We need to identify. Yeah. I don't know if this one looks fresh compared to the other one. No. The other one look old.
สีสันคือเห็ดบดบ้านเฮาเนาะค่ะพ่อพี่น้อง อันนี้กินได้อยู่แต่ว่ายายบ่รู้ชื่อ ต้องเอาไปดูชื่อเสียงเรียงนามมันก่อนมันเอิ้นอีหยัง
What's that? The stinkhorn being snapped off, is it? The stinkhorn being snapped. Oh no. No, that's the egg. The top's been kicked off. That's the egg from the bottom, isn't it?
มาลุ้นนำยายดูมื้อนี้ยายสิพ้อเห็ดเผิ้งบ่ค่ะพ่อพี่น้อง ยังบ่ทันพ้อเห็ดอิหยังอยู่ นี่เห็ดหยังนี่ เห็ดละโงกแล้วคือดอกงามแท้ เอาก่อน เห็ดละโงก คือมีแต่เห็ดละโงกแท้คะ เห็ดละโงกนี่โอ้ย แต่พ้อเห็ดเผิ้งเด้บ่แม่นเห็ดละโงก คือพ้อแต่เห็ดละโงกน้อยแท้ เห็ดเผิ้งข่อยอยู่ทางไหนล่ะคะพ่อพี่น้อง เห็ดละโงกบานเต็มที่แล้วดอกนี่บ่เอาดอก จงละไว้ซะ เก็บไปเบิ่งค่ะ อันนี้บ่รู้เห็ดอิหยัง
Oh, with the pink, wait. That one. Not much.
สีสันก็สวยงามแท้ค่ะเนี่ย Look under. Yeah, this one. Yeah. อมทิตค่ะพี่น้อง อันนี้กินได้อยู่ อย่าว่ายายเด้อค่ะ เก็บแต่เห็ดอันเก่าผัดว่า เห็ดตามธรรมชาติเนาะ มันเกิดตามธรรมชาติ ไผก็ตกแต่งมันมาบ่ได้ ยายก็อยากเก็บเห็ดเผิ้งดอกบักใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าพ้อแต่เห็ดละโงก นี่ล่ะ
Tawny grisette. I don't know about this too. Not sure.
สุดท้ายก็คือเก่าเนาะค่ะพ่อพี่น้อง ถ้าบ่ชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube Tui UK 4289 ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยายสิพาไปหาเก็บเห็ดเผิ้งใหญ่ เห็ดเผิ้งหวานอีกเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ